بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับเรื่องราวของความอดทน นะ พวกเราก็ได้ยินกันอยู่เสมอนะครับว่าศาสนาอิสลามส่งเสริมให้มีการอดทน และความอดทนเนี่ยนะครับมันมีความสำคัญมันมีความยิ่งใหญ่นะครับมันมีคุณค่ามีราคา ที่สูงส่งอย่างมากมายนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในกุรอานวัลลอฮุอินนัลลอฮะยุฮิบบุสซอบิรีนอัลลอฮ์รัก ผู้ที่อดทน แม้กระทั่งนามชื่อของอัลลอฮ์เองนะครับของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ยังมีการอดทน แต่ใช้คำว่าฮาลีมนะครับ ฮาลีมนะครับ คือเรียกอัลฮิลมุนั่นเอง นักวิชาการบอกอินนัลฮิลมะอิสมุนมินอัสมาอิลลาฮิตะบารักวะตะอาลา เขาบอกว่าคำว่าฮิลมุน นั้นเป็นนามชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมะนาฮูความหมายของคำว่าอัลฮิลมุในที่นี้ก็คืออัสซะบูร อดทนเห็นไหมอัลลอฮ์อดทนมากๆซะบูรเนี่ยเขาเรียกตรงกับซีกอฮ์มุบาละกอฮ์ แปลว่าอดทนอย่างมากนะครับแม้กระทั่งอัลลอฮ์ยังมีซีฟัต ยังมีนามชื่อของอัลลอฮ์ที่แสดงถึงความอดทนเลย นักวิชาการบอกว่าคำว่าอดทนนี้อัลลซีลายัสตะคิฟุฮูอิสยานุลอุซาต ความอดทนของอัลลอฮ์เนี่ย นะครับมันจะไม่สามารถที่จะทำให้ความอดทนเนี่ยเบาบางหรือหายไปได้ ด้วยกับการ ทำชั่วของไอ้พวกคนชั่วทั้งหลาย คนชั่วเนี่ยนะครับมันก็จะทำพระชั่วการทำชั่วเนี่ยเขาเรียกว่า ภาษานั่นก็เรียกว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหมิ่นอัลลอฮ์คล้ายๆกับหมิ่นอัลลอฮ์แต่จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่ทราบนะครับอัลลอฮ์ให้ละหมาดก็ไม่ละหมาด นะ อัลลอฮ์ก็บอกอยู่แล้วว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้ชีวิตกับพวกเราสร้างพวกเรามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราให้แผ่นดิน นะครับในการที่เราจะเดินเหินอย่างสะดวกสบาย สร้างปลามาในมหาสมุทรเยอะแยะเป็นอาหารกับเราสร้างวัวสร้างควายสร้างเป็ดสร้างไก่มาเป็นอาหารให้กับเรา ขนาดเนี้ยอัลลอฮ์ใช้ให้ละหมาดแค่นี้ยังไม่ยอมละหมาด นะ นี่คือการทำชั่วการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพการ ละเมิด คำสั่งของอัลลอฮ์ของคนชั่ว แต่กระนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ยังมีความอดทน นะครับ เขาถึงได้บอกว่าการที่พวกไอ้คนชั่วทั้งหลายมันทำชั่วเนี่ยมันไม่ทำให้ความอดทนของอัลลอฮ์เบาบางลง นะครับ ดูต่อ นะครับวะลายัสตะฟิซุฮุลกอฎบุอะลัยฮิมแล้วก็ ความอดทนนี้เองความโกรธของอัลลอฮ์มาละเมิดอัลลอฮ์เนี่ยความโกรธอันนี้ก็ไม่ไป ชนะ นะครับ เหนือกับความอดทนแสดงอัลลอฮ์ก็ยังมีความอดทนนั่นเองนับว่าเป็นความโชคดีนะที่อัลลอฮ์อดทน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ง่ายๆเลยอัลฮิลมุอัลลอฮ์อดทน ในดุนยาเนี่ย คนชั่วทำชั่วมากมายไม่ละให้ละหมาดไม่ละหมาดห้ามทำซินาทำซินาห้ามดื่มเหล้าดื่มเหล้า นะครับ บางครั้งฝนไม่ตกก็ว่าด่านู่นนี่นั่นทำไมฝนฟ้าแรง นะบางคน ก็พูด บอกว่า พวกมนุษย์เนี่ยมันก็ด่าเหมือนก็ด่าพระเจ้าเนี่ยก็รู้ๆอยู่นะครับว่าฝนฟ้าเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ซึ่งจะให้ตกก็ยังด่า เพราะฉะนั้น ไอ้การกระทำของพวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันทำให้อัลลอฮ์โกรธ แน่นอนทำให้อัลลอฮ์โกรธ แต่ความโกรธของอัลลอฮ์ก็ไม่ชนะความอดทนถ้าชนะความอดทนแล้วแล้วก็อัลลอฮ์ก็จะลงโทษพวกนี้ให้มันเละเทะไปด้วยกันนะครับ พอสมมติว่าใช้ละหมาดไม่ละหมาดเอาบ้านพัง ห้ามดื่มเหล้าดื่มเหล้านะครับลูก เหมือนกับลูกหินหรือว่าก้อนหินจากฟ้าตกลงมากระแทก บ้านพังหัวแตกเห็นไหม นี่คือความโกรธแต่ว่าความโกรธเนี่ยมันไม่ชนะอัลฮิลมุความอดทนของอัลลอฮ์ได้ เพราะอัลลอฮ์ยังอดทนกับบ่าวชั่วๆทั้งหลายนี่ คือพูดถึงว่าคำว่าความอดทนนั้นมีคุณค่ามหาศาล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานนะครับบอกว่าที่เขาบอกว่าวะละกัดวะรดะฮาซัลอิสมุฟิลกิตาบะซุนนะห์ นะครับคำว่าอัลฮิลมุเนี่ยความอดทนนั้นเนี่ย มันได้มีมาในกุรอานและก็หะดีษ กุรอานเช่นวะอะละมูอันนัลลอฮุกอฟูรุนฮะลีม อัลลอฮฺตะอาลานะเป็นผู้ซึ่งที่อภัยอย่างมากแล้วก็ฮะลีมอดทนเห็นไหมถ้าไม่มีซิฟัตไม่มีอัสมาเนี่ยพวกเราพวกคนชั่วทั้งหลาย เละไปแล้วนะครับว่าง่ายๆวัลลอฮุกอนียุนฮะลีมอัลลอฮ์ร่ำรวยแล้วก็อัลลอฮ์ก็มีความอดทน วัลลอฮุอาลีมุนฮะลีมุนนะ อัลลอฮ์นั้นมีความรู้แล้วก็มีความอดทน ในซุนนะห์นะครับ เขาบอกว่า กานะมินดุอาอินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่า ดุอาของท่านนบีนั้นก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลฮะลีมุนกะรีมนะครับ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดยกเว้นอัลลอฮ์ผู้ทรงฮะลีมอดทนและก็ใจบุญนะครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพวันนี้เป็นการพูดถึงเรื่องความอดทนคุณค่าความสำคัญ สำคัญจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมันมีนามชื่อหนึ่งที่เกี่ยวกับอัลฮิลมุความอดทน ความอดทนของอัลลอฮ์เนี่ยในการที่จะไม่ลงโทษกับบ่าวที่ อะไรนะที่มันพิเรนนะครับมันชั่วช้าสามาน บางทีก็ว่าอัลลอฮ์ด่าอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็ยังไม่ลงโทษเขาในดุนยานี้ นะครับนี่ก็คือคุณค่าของความอดทน กับแล้วในครั้งต่อไปเราก็จะได้เรียนรู้ว่าความอดทนของนบีอิบราฮิมเป็นยังไงนบีนู้นนบีนี้เป็นยังไง นะครับก็จะเรียนรู้กันสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์